หากคุณไม่พอใจกับชีวิตของคุณ ลองดูวิดีโอนี้จนจบเรื่องราวนี้ กำลังจะเปลี่ยนชีวิตของคุณ การครั้งหนึ่งนานมาแล้วอีกาตัวหนึ่ง รู้สึกไม่มีความสุขกับชีวิตมากวันหนึ่งมันเริ่ม ร้องไห้ขณะนั่งอยู่บน ต้นไม้พระรูปหนึ่งนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ ทันใดนั้นน้ำตาของอีกาก็หยดลงบนแก้มของพระรูปนั้นเงยหน้าขึ้นและเห็นว่าอีกากำลัง ร้องไห้พระรูปนั้นถามว่าทำไมท่านถึงร้องไห้อีกากล่าวว่าโอ้ท่านผู้ชาญฉลาดฉัน เสียใจกับชีวิตของฉันมากไม่มีใครรักฉัน ผู้คนยิงฉันอย่างน่าอับอายและ อย่าให้ฉันกินอะไรทุกคน เกลียดฉัน ความตายดีกว่าชีวิตแบบนั้น เมื่อได้ยินคำพูดของอีกาหัวใจของพระรูปนั้นเต็มไปด้วยความเมตตาท่านกล่าวว่า เราควรเรียนรู้ที่จะมีความสุขไม่ว่าเราจะอยู่ในสภาวะใด แต่อีกาไม่เข้าใจคำพูดของพระและยังคง ร้องไห้พระรูปนั้นกล่าวว่าอย่าเสียใจเลยบอกฉัน คุณอยากเป็นอะไร ฉันทำได้คุณว่าด้วยมนตราของฉันอีกาก็มีความสุขและพูดว่าโอ้ท่านผู้เจริญถ้าท่านอยากจะช่วยฉันบ้างได้โปรดทำหงส์ให้ฉันด้วยเขาบอกว่าโอเค ฉันจะทำหงส์ให้ท่าน แต่ก่อนอื่นไปหาหงส์ก่อนแล้วถามว่าเขามีความสุขกับชีวิตของเขาหรือไม่ท่านไปหาคำตอบก่อน แล้วจนกว่าจะถึงตอนนั้นฉันจะรอท่านอยู่ตรงนี้อีกาบินจากไปอย่างมีความสุขเพื่อพบกับหงส์หงส์กำลังว่ายน้ำอยู่ในบ่อน้ำ เขาไปหาหงส์และพูดว่าคุณช่างงดงามเหลือเกิน คุณขาวราวกับนมทุกคนรัก คุณต้องเป็นนกที่มีความสุขที่สุดในโลก หงส์บอกว่าไม่เพื่อนฉันไม่มีความสุข มีสีสันสวยงามมากมาย ในโลกนี้แต่ฉันไม่มีสีเลย สีขาวไม่ใช่อะไรเลยฉันคิดว่านกแก้วต้อง เป็นนกที่มีความสุขที่สุดในโลกมัน มีสีสันมากได้ยินแบบนี้อีกาก็บินไป และไปถึงนกแก้วโอ้นกแก้วเขาบอกว่าคุณหลากสีสันและสวยงามมาก คุณต้องเป็นนกที่มีความสุขที่สุดในโลก ไม่เพื่อนฉันไม่มีความสุขเลยที่คนขังนกแก้วไว้ในกรงฉันกลัวเสมอว่าจะมีใครสักคนมาจับฉันและขังฉันไว้ในกรงฉันคิดว่านกยูงเป็นนกที่มีความสุขที่สุดมันมีสีสันมากกว่าฉันได้ยินแบบนี้อีกาบินวนหานกยูงในที่สุดเขาก็เจอนกยูงในกรงในสวนสัตว์มีผู้คนหลายร้อยคนมารวมตัวกันเพื่อดูมันหลังจากที่พวกเขาจากไปเขาเดินเข้าไปหานกยูงและพูดว่านกยูงที่รักคุณสวยมากผู้คนหลายพันคนมาดูคุณมองมาที่ฉันสิ เมื่อพวกเขาเห็นฉันพวกเขาก็ไล่ฉันออกไปทันที ฉันคิดว่าคุณเป็นนกที่มีความสุขที่สุดในโลก นกยูงตอบว่าฉันเคยคิดเสมอว่าฉันเป็นนกที่สวยงามและมีความสุขที่สุดในโลกแต่เพราะความงามของฉันฉันเลยติดอยู่ในสวนสัตว์นี้ เมื่อผู้คนถอนขนสีสันสดใสของฉัน เพื่อทำของตกแต่งมันทำให้ฉันเจ็บปวดมาก ฉันไม่มีความสุขเพื่อนของฉันอีกาประหลาดใจที่ได้ยินแบบนี้จากนกยูงเขาถามเขาว่า คุณไม่ใช่เหรอแล้วใครคือนกที่มีความสุขที่สุดในโลกนกยูงกล่าวว่าฉันได้ตรวจสอบสวนสัตว์อย่างละเอียดถี่ถ้วนและตระหนักได้ว่า คุณอีกาเป็นนกชนิดเดียวที่ไม่ถูกขังอยู่ในกรงผู้คนไม่พยายามจับหรือดักคุณมา 2-3 วันแล้วฉัน คิดมาตลอดว่าถ้าฉันเป็นอีกา ฉันจะเที่ยวไปได้ทุกที่อย่างมีความสุข ฉันจะ เป็นอิสระเมื่อได้ยินเช่นนี้เขาก็กลับมาหาพระ เป็นครั้งแรกที่อีกา มีความสุขที่ได้เป็นอีกาเขากล่าวว่าโอ้ท่านผู้ชาญฉลาดฉัน ไม่อยากเป็นอย่างอื่นฉันสบายดี ในชีวิตของเราเรามักจะ เปรียบเทียบโดยไม่จำเป็นกับผู้อื่น เศร้าโศกและสาปแช่งตัวเองสิ่งนี้ นำไปสู่วัฏจักรแห่งความทุกข์ที่โหดร้าย คุณควรเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับสิ่งที่ คุณมีแทนที่จะมองดูสิ่งที่คุณ ไม่มีจะมีคน ที่มีมากกว่าหรือน้อยกว่าคุณเสมอหากคุณ เปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นคุณ จะไม่มีวันมีความสุขคนที่ พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีคนที่มีความสุขที่สุดในโลก อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับใคร ในชีวิตหากคุณทำเช่นนั้นคุณคือคนที่ เศร้าที่สุดในโลก ขอบคุณมากสำหรับการรับฟัง ฉันหวังว่าคุณจะมีชีวิตที่สวยงามและสุขภาพที่ดีและมีเงินมากมายในบัญชีธนาคารของคุณโปรดอย่าลืมกดไลค์แชร์และสมัครรับข้อมูล